ปุ๋ยน้ำคือปุ๋ยที่หมักจากอะไรก็ได้ใช่ไหมคะตอบคำถามคุณพี่จำเลียงนิ้วดีนะครับ ปุ๋ยน้ำนะครับถามว่าปุ๋ยน้ำนะครับหมักจากอะไรก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับ หมักจากอะไรก็ได้ครับแต่ว่านะครับ ในน้ำหมักแต่ละชนิดนะครับจะมีปริมาณธาตุอาหารที่ไม่เหมือนกันนะครับ ปริมาณธาตุอาหารนะครับอย่างอาทิเช่นนะครับน้ำหมักที่หมักจากกากถั่วเหลืองนะครับก็จะมีปริมาณไนโตรเจนสูงนะครับมีธาตุอาหาร หลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับหรือว่าน้ำหมักจากเนื้อปลานะครับน้ำน้ำหมักจากหัวปลาน้ำหมักจาก กุ้งจากหอยอะไรครับมันก็มีธาตุอาหารแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำว่า น้ำหมัก นะครับหรือว่าปุ๋ยน้ำนะครับหมักจากอะไรก็ได้ใช่ไหมครับคำตอบก็คือใช่ครับแต่ว่าปริมาณธาตุอาหารนะครับจะมีในปริมาณที่ต่างกันนะครับเพราะ พืชแต่ละชนิดหรือว่าสัตว์แต่ละชนิดนะครับจะมี พฤติกรรมในการบริโภคนะครับหรือพฤติกรรมในการกินนะครับที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเขากินต่างกันนะครับเขากินต่างกันนะครับ ธาตุอาหารนะครับที่สะสมในตัวของเขานะครับ มันก็จะเวลาเราเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับมันก็จะให้ ปริมาณแร่ธาตุที่ต่างกันครับเพราะนั้นนะครับสรุปเลยครับว่าปุ๋ยน้ำคือปุ๋ยที่หมักจากอะไรก็ได้ใช่ไหมครับใช่ครับหมักจากอะไรก็ได้ครับมีแร่ธาตุมีธาตุอาหารทั้งหมดครับแต่จะมีในปริมาณ อะไรเท่าไหร่นั้นอันนั้นนะครับต้องไปดูตาม ตารางนะครับจากกรมวิชาการเกษตรนะครับว่าหมักจากอันนี้นะครับกี่วันกี่วันและจะได้ธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับอันนี้เราต้องไปศึกษานะครับ